ครับ อันนี้จะสาธิตการติดตั้งตัว Speed Lock นะครับของ Fortuner Revo นะครับ คือปัญหาของรถ Fortuner เนี่ย บางคนก็จะไม่ชอบว่า เวลาเราขับรถมาจอดนะครับ เข้าเกียร์ P แล้วเนี่ยประตูมันจะปลดล็อกเฉพาะฝั่งของคนขับนะครับ มันจะไม่ปลดล็อกสี่ประตู ทั้งสี่ประตูฝั่งผู้โดยสารนะครับ จะต้องมาคอยปลดล็อกอีกต่างหากนะครับ ก็จะบางคนก็หงุดหงิดในการใช้งานนะครับ ทีนี้พอเราติดตั้งตัวนี้เข้าไปนะมันก็จะปลดล็อกให้ทั้งสี่ประตูเลยนะครับ โดยการติดตั้งนะครับ จะต้องเปิดกาบ ด้านนี้ออกมานะครับ ตรงตรงฝาฝาปิดเบ้าตรงนี้นะครับ โดยขันสกรูตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ หมุนออกมานะครับ ใช้มือเปล่านะครับ แล้วก็ง้างนี้แงะออกมานะครับ แล้วก็ปลั๊กที่เราจะใช้ก็คือปลั๊กในตำแหน่งตัวซ้ายนี้นะครับ นะครับ อันนี้ผมได้สวมมา เดิมของรถอันเก่าของรถออกมาแล้วนะครับ ผมก็จะสวมตัวใหม่เข้าไปนะครับ สวมตัวใหม่เข้าไปปุ๊บนะครับ เราก็ เดินสายนะครับ ลอดเก็บสายดีๆ แล้วก็แค่เอาไอ้ตัวนี้ครับ โอ บี ดี มาเสียบเข้าช่อง โอ บี ดี ของรถแค่นี้เองนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็เก็บสายไฟนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะเทสใช้ ครับนี่เป็นการทดสอบใช้งานนะครับ หลังจากติดตั้งตัว Speed Lock นะครับ เพื่อจะให้มันทำงานในการปลดล็อกประตูทั้งสี่บานเมื่อดับเครื่องยนต์นะครับ ตอนนี้เราขับรถนะครับ สตาร์ทออกมาขับรถนะครับ ประตูทั้งสี่บานยังไม่ล็อกนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ความเร็วถึงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลเมตรนะครับนี่ล็อกแล้วนะครับ อันนี้ล็อกทั้งสี่บานแล้ว เดี๋ยวผมจะลองจอดนะครับ จอดแล้วก็ จะ ดับเครื่องดูว่ามันจะปลดล็อกให้ทั้งสี่บานไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวจะหาที่จอดก่อนนะครับ ระบบนี้จะแตกต่างจาก การตั้งค่าของโรงงานนะครับ เพราะว่าถ้าตั้งค่าโรงงานเนี่ยมันทำได้แค่ว่า คนขับจะต้องปลดล็อกประตูนะครับ มันถึงจะปลดล็อกบานอื่นให้นะครับ แต่ว่าในระบบนี้นะครับ เมื่อเราดับเครื่องเนี่ย มันก็จะ ปลดล็อกให้เลยทั้งสี่บานนะครับ โอเค ตอนนี้ผมจอดแล้วนะครับ จอดเสร็จผมเข้าเกียร์ P นะครับ ประตูยังล็อกอยู่นะครับ ทีนี้ฝั่งคนขับไม่ดูนะครับ ไปดูฝั่งคนนั่งเลยนะครับ ผมจะดับเครื่องนะครับ นี่นะครับ มันก็จะปลดทั้งสี่บานนะครับ พร้อมๆกันนะครับ ทั้งสี่บานนะครับ